ทำมือ ผมกินด้วยแม่อู้หูคือได้ไรคือได้ไงแต่ ช้างน้อยไหมขนาดได้ยาก็ โอ้ไอแม่สาครับ <laughs> ฮะ อ๋ออย่าเดินย้อนสอนนะมิ่งนะ อุ้ยดูงวง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ พาน้องมิ่งเดินออกกำลังกายค่ะ เดินออกกำลังกาย ช่วงเย็นนะคะ ไป อีหนังอีหนังครับอีหนังเห็ดง่วงยัง เฮ้ยเห็ดง่วงยังแบบนั้นเอาหมุนง่วงแล้วหมุนหมุนเอาหมุนโชว์แล้ว หมุนโชว์หมุนโชว์ หมุนโชว์แล้ว
เอาเอา
โอ้แสง โอ้โหทั้งพ่วงทั้ง ทั้งพ่วงทั้งไอ้ทั้งหลาก
เอาหัว
โอ้ยแดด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  โอ้ยแดดแดดแดด เออ พ่อน่ะดูดูทำมือ ผมกินด้วยแม่อู้หูคือได้ไรคือได้ไงแต่ ช้างน้อยไหมขนาดได้ยาก้อนใหญ่แท้
เออ
ฮะ เฮ้ย
โยนได้ปุ๊บโยนฟาดตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะ
เออ ได้ยาปุ๊บสิย้อนดินออกมันมา เอ้ยฝ้าวฝ้าวฝ้าวอย่าฝ้าวปานนั้นมิ่งอย่าฝ้าวปานนั้นลูก เอ้ย อย่าฝ้าวอย่าฝ้าวอย่าฝ้าว
คือกิ้ง เออ
เฮ้ยเสียงกระลังกระลังเหรอ
ดังเพราะมากเลย
<laughs> กระลังกระลังเหรอ ต้องขอบคุณแม่แปะมากเลยนะคะ ส่ง ส่งเขาเรียกอะไรบากกะลงวะ เป็นยัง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 เนาะ
พ่วงเจอพ่วงเอา
เป็นยังเนาะ เป็นยังเนาะโอ้โหย ใครมา เราเจอใครเนี่ย โอ้ โอ้ไอแม่สาครับ ไอ้แม่สาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอกันแล้วเจอกันแล้วค่ะ เป็นยังไงดูดูพาแม่เดินโอ้โหดูนะคะ เมษาค่ะไปใส่นั่น ไปทางไหนเมษา
เออ
เมษาไปทางไหนนะเมษาโอ้โหดู รีบมากเลยรีบไปไหนเนาะนั่นเนาะ น้องเมษานะคะรีบมากเลย โอ้ยมิ่งว่ะเฮ้ย พี่เพิ่นสิรีบไปใส่มิ่งว่าจังซี่แหละ ดูดูดูผมกับสิฟ้าคือกันแหละสันเอา
ไปเฮ้ย โอ้รถช่างไม้ช่างไปก่อน เดิน เอา
ให้รถสั่งไว้ก่อนบ่
แอน
บ๊ายบาย <laughs> ช่างไปแล้ว
เอา ไปเอาตามช่างไปเลย
ตามแล้วตามแล้วตามแล้ว
เดี๋ยวห้องก่อน โอ้เสียงดังป้องป้องป้องอยู่
เสียงคือตำบักฮุง
เออ ป๊อกป๊อกไหมป๊อกป๊อกไหม
กล้อง <laughs> พัพยาป๊อกป๊อก แม่นบ่มิ่ง แม่นบ่มิ่งแม่นบ่มิ่งแม่นบ่มิ่ง <laughs> วิ่งครับมิ่ง อันน่ะอันน่ะ
ป้อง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 แล้วผม
อีหยังสีโบยสีใบอีหยัง ดูช้างน้อยโอ้ยอยากเข้าป่าอยากเข้าป่าเฮ้ยได้ยาพร้อม แม่ผมได้ยาน้ำได้แม่
โอ้ฝ่าแห้ง
แม่ผมกินยาแล้วนี่เห็นป่ะนี่
หางขี้ตลอด
โอ้ยอหย่างวะ เนาะยางทางไหนนี่
นี่แหละเล่นเล่น
ชิดทางนี่บ่
รอดรถ
ย้อนสอนบ่ อ่า
เอา เอา
โอ้โหรถคือหลายแต่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่งถือข้างก่อน
ฮะ
นั่งถือข้าง
อ๋ออย่าเดินย้อนสอนนะมิ่งนะ นุ้ยดูงวงมือน้อยๆนั่น
เออ เออ เห็นรถแน่บ่ได้เด้
<laughs> เห็นรถแหน่ไม่ได้เลยพ่อปอบอก
ขอขอไปเที่ยวนะผมรถ
โอ้โบกรถไปเที่ยว
เออ เออ
ขักเธอมิ่งไอ้มิ่ง เหมือนร่าเริงนะมิ่งเนาะ
เหลือ
ปกติก็ก็ร่าเริงอยู่นะยิ่งได้ออกข้างนอกยิ่งร่าเริงนะคะ
มึง
ยิ่งคึกนะคะ
คือก็คือกับเต็มถนนน่ะ
<laughs> ดูถนนนี้เป็นของมิ่ง <laughs> ถนนนี้เป็นของมิ่งนะคะดู มิ่งจะโมสองเล่นเลยบ่มิ่ง
เล่นเดียวพ่อเขา
ฮะ อันเล่นเดียวพอลูก อีหยังไงอีหยังไง
เมาเมา
คุณแม่ก็หายานะ หางชี้ตลอดเลยน้องมิ่ง ตื่นเต้นนะคะสงสัยตื่นเต้น เอาสวัสดีครับนายเล่า สวัสดีครับโชว์นายเล่าครับเล่า
ไหนนี่
มึงสั่งตัวไหนไม่ได้ยัง
นั่ง
ฮะ
สาวเพี้ยวะ
อุ้ยเขาทำอะไรนั่น เขานั่งบ่ ช้างนั่ง <laughs> เพิ่นก็นั่งแบบนั้นดูดูนะคะช้าง
เฮ้อป้า
โอ้โห
ป้าไม่มี แต่ก่อนแกอยู่กับแม่หางดี
เพิ่นนั่งตีนั่นเปล่า
นั่ง
นั่งซื่อๆนี่
นั่งพักไง
โอ้ นั่งเพิ่นคือบ่นั่งคือมิ่งเพิ่นคือนั่งแบบนี้เพิ่นคือเอานั่ง
โซ่ดิ
เพิ่นคือเอาขาย่อแบบนี้
เอาสายย่อ
โอ้
เออ
นั่งคุกเข่า โอ้โหนั่งนะคะนั่ง ชื่ออะไรนะ
แม่เพีย
แม่แพรเนาะ
ป้าป้ามิ่ง
ปามิ่งอ๋อป้าแพรเนาะ
ป้าเพีย เออ
แต่ก่อน ไปเดินอะไรนะ ร่วมร่วมงานบ่
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไร
อะไร
แบบว่าไปไปงานด้วยกันบ่อยใช่ไหม
ไปเลี้ยงด้วยกัน
เคยเลี้ยงด้วยกันอยู่ที่ป่าเนาะ แต่ก่อนอยู่บ้าน เพิ่นขึ้นนางแบบนั้น
ถาม
หึ มึง ดูท่านั่งค่ะ เอาช้างหน่อยหาย ช้างหน่อยหาย กองลงกองลงกองลง กองลง พอลงมาจากถนนใหญ่มิ่งไม่คึกเลย จะเป็นแบบ
อยู่ฮอดบ้านแล้ว
<laughs>
เซ็ง
เซ็งวะ เหมือนจะเหมือนเหมือนอารมณ์แบบว่า
เซ็งเซ็งเลย
นี่จะถึงบ้านแล้วเหรอประมาณนี้เนาะ คักแท้ดอกคนนี่
บ้านไป เออ ถึงบ้านแล้ว
ดูดู
ตามหมด
ขนาดผูกคออยู่นะคะนี่
แน่เหรอ
จะวิ่งตามมอเตอร์ไซค์นะคะน้องมิ่ง เฮ้ยเห็นมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เลยเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาลูก
เอ๊ะ
เลี้ยวขวาสิไปซ้ายเออเลี้ยวขวา
ตามว่าได้ไปไหนวะ
หุย สิตามมอเตอร์ไซค์ไปนั่นบ่
เนี่ย
โอ้โห
ไป
ไปกลับบ้าน
เออ
เออไปทางนั้นแหละ
ไป โอ้ เที่ยทางกันไปยังไม่ทันหูเรื่องอยู่ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับลากันนะครับ ไป